ก็ภูมิใจแต่ที่ที่เกต
ที่มีคนมาช่วยเห็นแล้วฮะเออเอาอะไรไปฝากบ้างครับวันนี้เห็นมีของเยอะแยะเลย
เอาปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ค่ะ
ครับชอบทานเหรอฮะ
ก็ไม่รู้
เก็บไว้ได้
เก็บไว้ได้นาน
<laughs> เอาอะไรมาอีกครับยาเห็นเอายามาด้วยป่วยเป็นอะไรเอ่ย
ยา เอ่อ พวกยากระเพาะยาแก้ปวดท้อง
อืมฮะ แล้ว
ยาแก้แพ้
ครับแล้วเขาบอก
ยานวด
ฮะเขายังแข็งแรงอยู่ดีอยู่ไหม
เขาเขาเป็นพวกปวดพวกเป็นปวดเอวปวด
อ๋อฮะ
นี้อยู่
ครับแล้วเจอกันคุยอะไรกันบ้างเนี่ย ฮะ
เขาถามข่าวข่าวกันนะคะ
ครับ
ทางบ้านเป็นไงบ้าง
อืม
หลาน
ตอนนี้อยู่กับใคร ที่บ้านนะครับ
ที่บ้านก็อยู่สองคน
กับ
หลานคนนี้ไม่ได้คนนี้เขาอยู่ครัวเขา
คนนี้ได้ป่ะฮะ คนนี้ไม่ได้อยู่อยู่กับอีกคนหนึ่ง
แต่
หลานอ๋อ
อยู่ตามลำพัง
แล้วลูกล่ะลูกเป็นลูกใช่ไหมหรือเป็นหลาน
เขาเป็นลูก
เป็นลูกอันนี้คนเล็ก
คนโต
คนโตและคนเล็กไปทำงานที่กรุงเทพ
ที่ก่อสร้างอยู่
แล้วนี่ทำงานอะไรฮะ
อยู่บ้าน
ฮะ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายอยู่ที่ไหนที่
ที่อุบล
อยู่ที่อุบลอ๋อทำมีร้านตัวเองเหรอ
ขายขายตามตลาดนัด
ขายอะไรฮะขาย
เสื้อผ้ามือสอง
เสื้อผ้ามือสองอ๋อดีไหมขายดีไหม
ก็พอได้ขายค่ะ
เออแล้วเป็นไงฮะมาพบหน้าพ่อวันนี้
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลยฮะ ครับแล้วฝากอะไรมาไหมฮะ คุณทองแดงฝากอะไรมาบ้าง
ไม่ได้ฝาก
เขา
คิดว่าจะได้กลับบ้านค่ะ
เขาคิดว่าจะได้กลับบ้านเขาก็เลยเตรียมให้เตรียมเสื้อผ้าไปให้เขา
อ๋อเหรอฮะฮะอืม แล้วอีกนานไหมครับเนี่ยจะได้ออก
ก็ ไม่นานจ้ะ
อีกไม่นานนะคงได้เจอกันอีกใช่ไหม
คงได้เจอกันอีก
แบบนี้นี่รู้สึกว่าจะเกิดขึ้นบ่อยพอสมควร
ใช่เนื่องจากว่าเส้นเขตแดนมันไม่ชัดเจนเนี่ยแล้วชาวบ้านจริงๆแล้วทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาก็เป็นพี่น้องกันแล้วก็ก็หาอยู่หากินด้วยการหาของป่า
ครับ อืม
ใช่ไหมคะทีนี้แนวเขตทางฝั่งเราเนี่ยมันเป็นเขตอุทยาน
อืม อืม
อุทยานพระวิหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวบ้านก็อยู่กันมา ระหว่างชาวบ้านด้วยกันเองชุมชนด้วยกันเองก็ไม่มีการกระทบกระทั่งอะไรกันหรอก
ครับ อืมก็
งั้นชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นเขาก็ไม่ต้องการศึกไม่ต้องการการสู้รบอะไรทั้งสิ้น
ค่ะนี่เป็นการสัมภาษณ์พูดคุยนะคะ โดยทางลุงแจ่มของเรานะคะไปคุยกับท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะคุณเกศรินเตียวสกุลค่ะไปดูสถานการณ์ที่นั่นนะคะอย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกไปว่าเป็นปัญหาเรื่องของเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจนเลยทำให้มีคนไทยบางกลุ่มนะคะบางส่วนที่เขาต้องทำมาหากินในพื้นที่ที่เป็นรอยต่อของพรมแดนไทยกัมพูชาส่วนหนึ่งก็ต้องไปเจอกับข้อหาบุกรุกป่าที่นั่นแล้วก็ถูกไปนำตัวนะคะ ไปจำคุกจับกุมนะคะแล้วก็ต้องติดคุกจำคุกที่นั่นหลายปี ขณะที่อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นสองแม่ลูกนะคะที่เข้ามาจากหมู่บ้านน้ำอุ่นชายแดนไทยกัมพูชาก็ เดินทางมาเยี่ยมสามีแล้วก็พ่อนะคะที่ถูกจำคุกมานานนับปีนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องราวอย่างแบบนี้กันต่อนะคะแล้วก็ไปดูว่าแนวทางการช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรนะคะโดยเฉพาะการช่วยเหลือจากสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูเรื่องของแนวทางการช่วยเหลือนักโทษไทยนะคะที่ติดคุกอยู่เสียมราชนะคะให้กลับมาติดคุกในประเทศไทยนะคะโดยลุงแจ่มของเราก็จะพาไปพูดคุยกับท่านเลขานุการเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญคุณจารุภูมิเรืองสุวรรณแล้วก็จะพาไปเยี่ยมนักโทษไทยในคุกเสียมราชด้วยณกรุงพนมเปญนะคะ ขออภัยนะคะที่คุกเสียมราชด้วยเพราะว่าที่นั่นมีนักโทษไทยอยู่แปดคนเป็นชายหกคนหญิงสองคน แล้วก็ พาไปดูด้วยนะคะว่าอนาคตอันใกล้นี้นักโทษไทยที่ติดคุกที่โน่นนะคะจะได้รับการโอนตัวให้กลับมาติดคุกในเมืองไทยได้ เร็วมากน้อยแค่ไหนโดยกลุ่มแรกนี่ก็จะได้รับการโอนย้ายนี้มีประมาณสิบกว่าคนนะคะ เราจะพาไปดูที่นั่นนะคะว่ามีความเป็นอยู่อย่างไรแล้วก็พาไปพูดคุยกับท่านเลขานุการเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญท่านจารุภูมิเรืองสุวรรณด้วยค่ะ
ทางมาที่กัมพูชานะครับเพียงแค่ ผ่านเข้ามาก็ได้ทราบข่าวนะครับว่ามีผู้หญิงไทยถูกจับอีกแล้ว เป็นคนที่ประมาณคนที่แปดที่เก้าแล้วนะครับแล้วเป็นเดือนที่เดือนนี้เป็นเดือนที่หญิงไทยถูกจับเรื่องคดียาเสพติดลักลอบขนยาเสพติด เรียกว่ามากเกือบที่สุดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับครับวันนี้เราเดินทางมาที่กัมพูชาที่เสียมเรียบครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ท่านเป็นกงสุลอยู่ที่นี่เหรอฮะ
ครับผม
ครับ
ดูแลเรื่อง ทั้งในส่วนของการตรวจลงตราให้กับชาวต่างชาติ แล้วก็
ครับ
ดูแลคนไทยในกัมพูชา
ครับเห็นบอกว่าคนไทยตอนนี้เข้ามา ติดคุกใช่ไหมติดคุกเลยอ่ะ
ครับผมก็ก็มีมีผู้ที่อยู่ในเรือนจำ
ครับ
ทั้งประเทศกัมพูชาเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบสามคน
ครับ
แล้วก็มีที่ ที่ยังไม่ได้เข้าสู่เข้าสู่การพิจารณาคดีอยู่จำนวนหนึ่งเหมือนกัน
ครับครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่กัมพูชาหรืออยู่ที่เอ๊ะอยู่ที่พนมเปญหรืออยู่ที่
ก็กระจายนะฮะส่วนที่อยู่ในพนมเปญก็จำนวนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ที่อยู่ที่
อืม
ชายแดนเนี่ยอย่างจังหวัดบันตีเมนเจย หรือจังหวัดเสียมราชเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับเห็นบอกมีแปดคนใช่ไหมตอนนี้
ที่เสียมราชมีแปดคนครับ
แปดคนแล้วก็
ที่บันตีเมนเจยก็มีสิบ สิบทั้งหมดณขณะนี้เนี่ยสิบสี่คน
สิบสี่คนครับแล้วก็เห็นบอกว่าต้องเดินทางไปเยี่ยม ผู้ต้องหานักโทษตลอดเวลา
ก็เมื่อมีเมื่อมีเหตุฮะแล้วก็เมื่อถึงจังหวะเวลาที่จะได้เข้าไปเข้าเยี่ยมแล้วก็นำข้าวสารอาหารแห้งไปไปให้
อืมเห็นบอกเอาข้าวไปให้
ครับก็มีข้าวมี
ส่วนใหญ่เอาข้าวไปให้
มียาอะไร
ครับ ครับเป็นยังไงบ้างฮะสภาพนักโทษที่นี่
ก็ ก็ต้องยอมรับฮะว่า ทาง ทางเรือนจำเนี่ย ของกัมพูชาก็ได้ให้ความร่วมมือกับสถานทูตอย่างดีในการที่จะ
ครับ
ให้ความสะดวกในการเข้าเยี่ยมนะฮะแล้วก็
อืม
ให้เราได้สอบถามนักโทษเกี่ยวกับว่าเรื่องความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงแต่ก็อย่างว่านะฮะ
อืม
คุกมันก็ย่อมที่จะไม่ดีเท่ากับ อยู่นอกคุก
ใช่ไหม
<laughs> ความเป็นอยู่ก็ไม่ไม่เป็นอิสระ
ครับ แล้ววันนี้เราไปเรือนจำ
ครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
วันนี้เรือนจำเสมราชครับ
ครับ
ครับ
มีคนไทยแปดคนเป็นผู้หญิง สอง
ไทยแปดผู้หญิงสองผู้ชาย
ครับ หกคนฮะส่วนใหญ่เป็นคดีผู้หญิงนี่รู้สึกจะเป็นคดี เอ่อยาเสพติดใช่ไหมคนหนึ่งที่โดนจับ
ก็ก็มียาเสพติดอยู่คนหนึ่งครับ
ครับจากแอฟริกาใต้ขนจากแอฟริกาใต้เข้ามาหนักเหมือนกันนะสามกิโล
ก็หนักครับ
หนักนะฮะแล้วยังมีผู้ชายอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็มีผู้ชายแต่นั้นเป็นกรณีไม่ไม่หนักมาก
ครับครับ
ก็ จำคุกคนละ สามปี
อืม อ่ะมีอันนึงควรจะเตือนคนไทยหน่อยหนึ่งมีคนหนึ่งที่มาเข้ามาที่บ่อนคาสิโน
ครับ
แล้วก็ไปนอนกับผู้หญิง
ครับก็
คนหนึ่งถูกแจ้งข้อหาข่มขืน
ครับ
นี่ติดคุกเลยนะเนี่ย
ก็คือความจริง เอ่อก็ต้องยอมรับจริงๆว่าตรงนั้นเป็นสถานที่อโคจรนะฮะ <laughs> ก็มีมีหลายกรณี
ฮะ อืม
ประมาณ ผมกล่าวได้ว่าประมาณครึ่งหนึ่งของนักโทษทั้งหมด ในกัมพูชาเนี่ยครับ ถูกจับกุมบริเวณ
คาสิโน
คาสิโนหรือบ่อนครับเพราะว่า
อืม ที่ปอยเป็ดหรือเปล่าฮะหรือ
ทั้ง ทั้งทั้งที่ปอยเปตทั้งที่ช่องจอม
อ๋อครับ
นะฮะ
ครับ
มีมีมีทุกๆที่นะฮะคือที่ที่โดนจับมาก็เห็นได้ว่า
อืม
มันมันเป็นเป็นแหล่งอบายมุขซึ่งซึ่งหลายๆหลายๆท่านเนี่ยก็ก็อาจจะไม่คิด
ครับ
ว่า อ่ามันมีความเสี่ยง
อืม
อะไรบางอย่างอยู่นะครับก็คืออ่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าสถานที่การพนันหรือต่างๆนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก่อให้เกิดผลดี
ครับ อืม
<laughs> ฉะนั้นผมคิดว่า
ครับแต่ว่าที่โดนเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นข่มขืนใช่ไหมและอย่างอื่นจะโดนอะไรอีก
หลีกเลี่ยงได้ก็ดีเหมือนกัน ก็จะม
ที่จะโดนี
ก็จะมีหลายหลายอย่างเหมือนกันทั้งในเรื่องของอ่า
ไม่มีเงินจ่าย
อ่า
หมดตัว
ไม่ไม่มีเงินนี่
ไม่มีเงินจ่ายค่าที่พักอะไรเงี้ย
ฮะอันนั้นก็อันนั้นก็อาจจะไม่ได้โดนจับแต่ว่าก็ก็อาจจะซวยในลักษณะอื่นได้
อืม
<laughs> ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
คือ อ่า
มีอะไรบ้างฮะที่จะเตือนคนไทยถ้าก่อนคาสิโน
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอะไรต่างๆเพราะว่า
อ๋อเหรอฮะ ครับ
อ่าก็มีหลายเคสที่ถูกจับ
อืม
อ่าในคาสิโนที่อะไร
ครับ ครับเห็นบอกว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักโทษไปเกิดอะไรครับ
อ๋อก็คือ อ๋อไม่ไม่ไม่ขออนุญาตฮะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนนะครับเป็นเอ่อ
ครับ
คือขอชี้แจงว่าเมื่อปี สองพันเก้า เนี่ยทางรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาได้ลงนามในความตกลงว่าด้วยการโอนตัวผู้ต้องคำพิพากษา
ฮะ อ๋อครับ
ก็คือหมายความว่า ในกรณีที่มีคนไทยเนี่ยถูกจับกุมในประเทศกัมพูชาแล้วก็รับโทษมาครบหนึ่งในสาม
อืม
ครบ สี่ปีโดยที่ไม่เป็นโทษที่ที่เป็นข้อห้ามในระหว่างสองประเทศนะครับ
ครับ ฮะ
ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการโอนตัวมายังประเทศไทยได้ในกรณีของคนไทยนะฮะ
อ๋อ หมายถึงว่า หมายถึงว่าคนไทยที่ติดคุกที่นี่อาจจะได้ไปติดคุกต่อที่
ที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทย
ก็ก็ก็อาจจะช่วยในแง่ของเรื่องเวลาญาติมาเยี่ยมสะดวกมากขึ้นเลยต่างๆในขณะเดียวกันเองก็ณขณะนี้เนี่ย
อืม ครับครับ
ความคืบหน้าก็ก็มีอยู่เยอะแล้ว
ครับ
นะฮะในแง่ของของของการเริ่มต้นณขณะนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆกำลังถูกรวบรวมแล้วก็ถูกจะจะส่งไปที่คณะกรรมการ
ครับ
พิจารณาโอนตัวนักโทษที่เมืองไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ก็ น่าจะมีความคืบหน้าที่ ที่สำคัญนะฮะ
อีกนานไหม
ก็อันนี้ มันมีมันมันมีเขาเรียกว่าอะไรรอบการพิจารณาของคณะกรรมการอยู่ครับก็อันนี้ถ้าผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารอบรอบหน้านี่เมื่อไหร่แต่ว่าในเรื่องข้อมูลต่างๆของทางสถานทูตเนี่ยกำลังรวบรวมแปลจากภาษากัมพูชาในเป็นภาษาไทยเพื่อจะส่ง
อืม เมื่อไหร่ อืม ฮะ ครับครับมีไปชุดแรกหรือยัง
ชุดแรกกำลังจากครับเพราะว่า
ตอนที่กำลังจะเริ่มนี่ชุดแรก
ใช่ครับเพราะว่า
ถ้าถ้ากรรมการชุดนี้อนุมัติก็ไปชุดแรกเลย
ก็จะเป็นชุดแรกครับ
จำนวนจะเยอะไหมเท่าที่ได้ยิน
ก็ ก็อันนี้ ก็ประมาณสิบกว่า
สิบกว่าคนอ๋อครับ
ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ก็
ก็ต้องรอกรรมการเขาอืม
ก็ต้องรอก่อนก็ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับว่า process ต่างๆเนี่ยในการขอ
ครับ
ทั้งจากฝ่ายไทยมาที่นี่อีกอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วก็จากฝ่ายกัมพูชาตอบรับเนี่ยจะจะ
อืมอืม ฮะ ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ประเทศกัมพูชานะคะลุงแจ่มพาไปพูดคุยกับเลขานุการเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญคุณจารุภูมิเรืองสุวรรณนะคะพูดคุยถึงสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่ามีคนไทยนะคะมีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงที่ไปติดคุกที่กัมพูชาในคุกเสียมราชนะคะทั้งข้อหาคดียาเสพติดและก็บุกรุกชายแดนกัมพูชาด้วยโดย ภาพที่เราเห็นนะคะต้องบอกว่าไม่สามารถที่จะเก็บภาพบรรยากาศในคุกที่นั่นได้หรือว่านำบรรยากาศที่เข้าไปเยี่ยมนักโทษที่เป็นคนไทยในคุกที่นั่นได้นะคะเพราะว่าเขาห้ามไว้นะคะแต่ว่าท่านเลขานุการเอกอัครราชทูตไทยคุณจารุภูมิเองก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้มีนักโทษไทยอยู่ประมาณแปดคนเป็นชายหกคนหญิงสองคนนะคะที่อนาคตอันใกล้นะคะส่วนหนึ่งก็จะได้รับการโอนตัวกลับมาติดคุกต่อในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เรียกว่าประมาณสักสิบคนในกลุ่มแรกเนื่องจากกรณีนี้นะคะเป็นเรียกว่าการลงนามร่วมกันระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชาย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะคะที่เขามีการลงนามร่วมกันนะคะในการถ่ายโอนตัวนักโทษแต่ว่าไม่ใช่การแลกเปลี่ยนตัวนักโทษนะคะนั่นคือการถ่ายโอนตัวนักโทษเช่นที่เป็นคนกัมพูชาก็กลับไปเป็นกรณีไปนะคะไปติดคุกต่อที่กัมพูชาหรือว่าเป็นนักโทษไทยต้องดูเป็นคดีด้วย ถ้าได้รับการอนุมัติก็ได้รับการโอนกลับมาจำคุกติดคุกต่อในคุกในประเทศไทยค่ะ แล้วก็อย่างที่คุณจารุภูมินะคะเลขานุการเอกอัครราชทูตไทยนะกรุงพนมเปญเองก็เตือนนะคะว่าบางทีด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะนอกจากคนที่จงใจไปทั้งเรื่องของยาเสพติดนะคะไปร่วมในขบวนการอันนั้นก็มีสิทธิ์โดนจับแน่นอนแต่ว่าคนที่ไม่ได้ระมัดระวังตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาวบ้านนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับพรมแดนไทยกัมพูชาเขาอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของการไม่ทราบว่าเส้นแบ่งพรมแดนซึ่งก็เป็นปัญหากันมานานทั้งกรณีของปราสาทพระวิหารนี่แหละนะคะ ก็ทำให้บางทีมีกลุ่มประชาชนนะคะชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้น อยู่ในจังหวัดที่ใกล้กับชายแดนไทยกัมพูชาเขาก็อาจจะเจอกับปัญหาเวลาไปทำมาหากินหรือว่าไปเข้าไปในป่าก็ไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่า เป็นฝั่งประเทศไทยหรือว่าเป็นฝั่งกัมพูชาก็ทำให้ถูกจับกุมในข้อหาบุกรุกชายแดนไปหรือว่ามีกรณีหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณจารุภูมิเองก็เล่าให้ฟังบอกว่า มีคนไทยที่บางทีไป ซื้อประเวณีที่นั่นซื้อบริการของผู้หญิงกัมพูชาที่นั่นแต่ปรากฏว่า พอซื้อบริการเสร็จแล้วนะคะก็กลับถูกแจ้งข้อหาว่าในคดีข่มขืนก็เลยทำให้ถูกจำคุกโดยเรียกว่าไม่ได้เจตนาเลยนะคะ ก็เลยเป็นหนึ่งในกรณีที่เดี๋ยวจะต้องมาคุยกันว่าจะมีแนวทางในการช่วยเหลืออย่างไรค่ะ เดี๋ยวพักเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่ทางลุงแจ่มนะคะพาไป ดูนะคะในต่างประเทศเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเป็นช่วงฟ้องด้วยภาพยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับเรื่องของถนนหนทางค่ะเดี๋ยวกลับมาในช่วงฟ้องด้วยภาพช่วงสุดท้ายค่ะ